สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่ถ้ำพญานาค วัดมณีวงศ์ นครนายกนะครับ เดี๋ยวเรามาชมความอลังการกันดูนะครับว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้ว บริเวณภายในจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ดูความสวยงาม ของถ้ำพญานาคนะครับโอ้โห สุดยอดจริงครับ นี่ก็จะเป็น องค์พระประธาน ภายในถ้ำเนี่ยก็จะมีลูกศร เราก็เดินตามลูกศรนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่บอกเป็นระยะระยะนะครับว่า ให้เราเดินไปทางไหน อันนี้ พาหลานสาวตัวน้อยมาเที่ยวให้ด้วยนะครับ วันนี้ใส่ชุดแดงด้วย <laughs> ไป อลังการงานสร้างมากเลยนะครับวัดนี้ ทำได้สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ตระการตามากเลยนะครับ อย่าวิ่งยันครับ อย่าย้อนสอน เดิน เดินดีๆ โอ้โห สีสัน สุดยอดมากเลยนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ ข้อที่แล้วผมมาเนี่ย ด้านในนี่ก็ยัง ก่อสร้างไม่เสร็จนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เห็น เหลืองอร่ามอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่า เนี่ย ความสวยงามอลังการ จ้าเอ๋ บริเวณด้านซ้ายของพระประธานเนี่ย ก็จะเป็นถ้ำมหาสมบัตินะครับ ที่เมื่อสักครู่ เราเห็นบริเวณด้านข้างเนาะ ดูนะครับ ความวิจิตรการตา ของฝีมือช่างเนี่ยถือได้ว่า มันก็จะเป็นซุ้มพญานาคเนาะ คือทำแบบว่าอลังการงานสร้างมากเลยนะครับ เหลือเชื่อมาก รายละเอียดนี่สุดยอด นี่ก็จะเป็นเสาค้ำวังบาดาลนะครับ นี่ ก็จะลอดซุ้มนี่ถึงแล้วครับ ถ้ำมหาสมบัติ
เออเดี๋ยวเราก็เดินเดินออกตรงนี้
สวยงาม เรืองอร่าม นะครับ
เชิญร่วมบูชาสมบัตินะคะ ถวายองค์ปู่องค์ย่าค่ะ สมบัติแรกด้วยสมบัตินะคะ ขอพรขอโชคขอลาภกับองค์ปู่องค์ย่านะคะ เปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภต้อนรับปีใหม่กันนะคะ
สุดยอดจริงๆนะครับ วันนี้ผมมาเป็นรอบที่สองแล้ว แล้วก็ นำ อ่าเขาเรียกบายสีมาถวายแก่ ปู่กับย่านะครับ เพราะว่า งวดที่แล้วมาเนี่ย ก็ถือได้ว่าปังระดับหนึ่งเลยนะครับ
แต่คนแน่นมาก แน่นแน่นแบบแน่นเลยอะค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
บริเวณด้านนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ โอ้โห นี่ขนาด ใช้เวลาก่อสร้างนี่นานมากอะเนาะ เพราะว่ารายละเอียดยุบยิบ เยอะมากนะครับ แค่เกล็ดพญานาคนี่ก็โอ้โหพอได้ทำแล้วนะ นี่นะครับกำลังทำอีกเยอะเลย นี่ก็เป็นพระพรหมนะครับ นี่ก็เป็น
เอามาใส่บาตรข้าวสาร
ตักบาตรข้าวสารนะครับ
ใส่ไปลูกใส่ไปเออ
ก็จะมี ผ้าประจำวันให้เราได้ตักบาตรเนาะ คราวนี้ผมชอบมากนะครับแล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานไปได้ถ้าได้ตามที่ขอเราก็จะมาทำบุญ ก็จะมีจุดแลกเหรียญ นะครับ โอ้โหนี่ เป็นฤาษี นี่นะครับ นี่ครับเป็น ปู่พญานาคศรีสุโธ แล้วก็ พญาปทุมมานะครับนี่ บริเวณด้านนี้ สามารถมาถวายบายศรี สมเด็จพระนเรศวรนะครับ บริเวณด้านนี้ก็จะมี ถวายข้าวสารทำบุญนะ ด้านนี้ก็จะเป็น พระเกจิต่างๆนะครับ โอ้โห ด้านนี้ ถ้าให้เดาก็คือเทวดาร้อยแปดตนนะครับ สวยงาม ใครยังไม่ได้มาก็แนะนำนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพไม่ไกลจากชลบุรีเลย ก่อนจะกลับก็รดน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณด้านนอกกันครับ หลังจากที่เดินภายในรอบแล้วเนาะ บริเวณด้านนอกตอนนี้ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ มาประดิษฐานมาให้สักการะบูชากันแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ บริเวณด้านหน้าวัดเนี่ยก็จะมี พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ประดิษฐานอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านนอก ของถ้ำพญานาคเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ วัดมณีวงศ์ที่นครนายกแนะนำเลยนะครับ เที่ยวตามใจ .คอม คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ